สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่าน ในปีการศึกษานี้นะคะ เด็กๆห้องอนุบาลสองทับหนึ่งของเรานะคะ ได้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับโครงการ Project Approach ในเรื่องโอ้ทะเลแสนงาม วันนี้นะคะ ผู้ปกครองทุกท่านจะได้มารับชมการนำเสนอโครงการของเด็กๆนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องนิว ยินดีต้อนรับผู้ปกครองทุกท่าน วันนี้หนูจะพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวทะเลกันค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อน้องเตภูมิครับ คุณพ่อคุณแม่พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ
เดี๋ยวเรามาพบกับกลุ่มที่สองกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องน้ำอิงค่ะ วันนี้พวกหนูและเพื่อนๆ จะพาไปเที่ยวทะเลกันค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องอัญญาค่ะ เพื่อนๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องนาราค่ะ นั่นไงนั่นไง เราเห็นทะเลแล้วค่ะ ทะเลกว้างใหญ่มากเลย
โอ้โห ทะเลกว้างใหญ่มากเลยใช่ไหมคะนาราเก่งมากค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องน้ำฟ้าค่ะ เพื่อนๆ เรามาถึงทะเลกันแล้ว เราอยากเล่นน้ำทะเลจังเลย
เดี๋ยวเรามาพบกับกลุ่มที่สามกันเลยนะคะ กลุ่มที่สามจะมานำเสนอเกี่ยวกับอะไรคะวันนี้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องบัญชีค่ะ เพื่อนๆ เราไปทะเลกันดีกว่าค่ะ แล้วเราไปเราเอาเตรียมชุดว่ายน้ำมาด้วยนะคะ สวัสสวัสดี สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องเฟย์ค่ะ ไปสิเราก็อยากไปเล่นน้ำทะเลเหมือนกันเพราะเราชอบว่ายน้ำ
น้องเฟย์อยากว่ายน้ำแล้วใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องปันปันค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมเตรียมชุดว่ายน้ำไปด้วยนะเพราะเราอยากเล่นน้ำทะเลมากๆเลย
อ่ะน้องปันปันบอกว่าน้องปันปันอยากเล่นน้ำทะเลมากเลย ต้องเตรียมชุดว่ายน้ำด้วยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อแอล วันนี้เตรียมลูกบอลชายหาดไปเล่นกับเพื่อนๆด้วยนะครับ
อ่ะน้องแอลได้เตรียมลูกบอลชายหาดไปเล่นกับ เพื่อนๆด้วย
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องคิมครับ ส่วนเรามีที่จัดทรายมาเล่นด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปต่อปราสาททรายบนชายหาด
อ้าวน้องคินนะคะบอกว่าวันนี้น้องคินเตรียมอุปกรณ์ไปเล่นที่ชายหาดด้วย ต่อไปนะคะ กลุ่มที่สี่จะมาบอกอะไรเกี่ยวกับเพื่อนๆด้วยค่ะวันนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่อน้องซันครับ แต่เวลาพวกเราเล่นน้ำทะเลก็ควรเล่นกันอย่างระมัดระวังนะครับ
อ๋อเวลาที่เราไปเล่นน้ำทะเลเราก็ต้องเล่นน้ำอย่างระมัดระวังใช่ไหมคะน้องไบรท์
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องใบค่ะ เราไม่ควรเล่นน้ำตอนที่คุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่นะคะ
เราไม่ควรเล่นน้ำตอนที่คุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่ใช่ไหมคะลูก อ่ะพอไม่เช่นนั้นจะเกิดอะไรขึ้นคะ
สวัสดีครับ หนูชื่อน้องน้องตั้มครับ ใช่ครับ เพราะว่าจะทำให้เกิดอันตรายได้ครับ
ใช่ค่ะเด็กๆควรเล่นน้ำเวลาที่คุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยใช่ไหมคะลูก
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวเรามารับชมกลุ่มนี้กันนะคะว่ากลุ่มนี้มีเรื่องราวอะไรมาบอกค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องปูเพื่อนเพื่อนมาดูทางนี้สิ มีเปลือกหอยเต็มไปหมดเลย
โอ้โหที่ทะเลมีเปลือกหอยเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จริงๆด้วยมีเปลือกหอยเต็มไปหมดเลยแต่ระมัดระวังด้วยนะคะเดี๋ยวเปลือกหอยจะทิ่มเท้าค่ะ
อ๋อแต่เวลาเดินต้องระมัดระวังด้วยใช่ไหมคะลูกไม่อย่างนั้นเปลือกหอยจะทำไมคะ
ทิ่มเท้าค่ะ
ทิ่มเท้าของเรานั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกลุ่มนี้กันนะคะว่ากลุ่มนี้จะพาเพื่อนๆไปเล่นอะไรกันค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องนรินค่ะ เพื่อนเพื่อนมองไปทางนู้นสิ คนกำลังเล่นเรือกล้วยอยู่น่าสนุกจังเลย
มีคนกำลังเล่นเรือกล้วยอยู่ด้วยใช่ไหมคะน้องนาริน
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะหนูสวัสดีค่ะหนูชื่อน้องมินนี่ค่ะ เราก็อยากเล่นเหมือนกันนะแต่เรากลัวเพราะเราว่ายน้ำไม่เป็น
น้องมินนี่อยากเล่นไหมคะลูก
อยากค่ะ
เดี๋ยวเรามาฟังกลุ่มนี้กันต่อเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องแป้งหอม เวลาไปทะเล ช่วยกันดูแลรักษาสะอาดด้วยนะคะ
เวลาไปเที่ยวทะเลเราต้องรักษาความสะอาดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะเราห้ามทิ้งขยะบนหาดทราย
เราไม่ควรทิ้งขยะบนหาดทรายใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องนิกิค่ะ ใช่แล้วค่ะ เราไม่ควรทิ้ง ค่ะ เราไม่ควรทิ้งขยะบนหาดทราย
เราไม่ควรทิ้งขยะบนหาดทรายใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเราไปเที่ยวทะเลเราจะต้องทำยังไงคะลูก
สวัสดีครับ หนูชื่อน้องจีโน่ครับ เราต้องช่วยกันดูแลทะเลของเราให้สะอาดครับจะได้มีคนมาเที่ยวเยอะๆครับ
เราต้องช่วยกันดูแลรักษาทะเลของเราให้สะอาดใช่ไหมคะ จะได้มีคนมาทำไมคะลูก
มาเที่ยวเยอะๆครับ
มาเที่ยวเยอะๆนั่นเอง วันนี้นะคะ น้องอ่างเปามีอะไรจะมาบอกคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อ น้องอังเปาครับ วันนี้พวกเรามีเพลงมาฝากหนึ่งเพลง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยครับ
อ่าวันนี้นะคะเด็กๆอนุบาลสองทับหนึ่งของเรา มีเพลงมาฝากหนึ่งเพลงด้วยก่อนที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ จะไปชมการแสดง เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องหมูหวานค่ะ เราขอจบการนำเสนอโครงการ โอ้ทะเลแสนงามค่ะ
วันนี้นะคะ เราขอจบการนำเสนอโครงการโอ้ทะเลแสนงามแล้วนะคะ เดี๋ยวขอเชิญคุณพ่อคุณแม่รับชมการแสดงได้เลยนะคะ
ณทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดทรายงามเห็นปู ดูสิดูหมู่ปลา กุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล
การนำเสนอ Project Approach ลูกๆของเรามีความตั้งใจกันทุกคน กล้าพูด กล้าแสดงออก แต่เสียงและคำพูดของลูกๆอาจจะเบา ไม่ชัดเจนไปบ้าง เนื่องจากลูกๆเว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัยในขณะทำกิจกรรม ซึ่งทางโรงเรียนได้ดำเนินการอย่างเคร่งครัด ตามมาตรการการเฝ้าระวังการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า คุณครูขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่าน ในความร่วมมือ มีส่วนร่วมทำให้ Project Approach โอ้ทะเลแสนงาม สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ขอขอบคุณค่ะ